นี่คือเนื้อส่วนไหนครับเนี่ย
ตูดครับผม
ตูด โอ้
อ่า น้ำจิ้มแจ่ว
นี่
ชิมจิ้มด้วยน้ำจิ้มก็อร่อย
นี่ ตูดเป็ด first time หน้าตามเป็นอย่างนี้นะ นี่ เอาให้ดูกันเต็มๆก่อนเลย นี่
เมนูหน้าดากทองนะครับ
อยู่บูธไหนคะพี่แอน
เอ สิบห้า ครับ
เอ สิบห้าละ
เชิญนะครับใครที่แวะมา มีหน้าหน้าทองวุ้นเส้นเปลี่ยนใจแล้วก็มีผัดไทยครับ
นี่
ตูดเป็ดทอดครับแม่ ครับชิมดูได้แม่ อ่าแม่ชิมดู
นี่พี่แอนนะฮะ
เหม็นจ่ามาตรงนี้ได้เลย เทปทั้งนั้นตรงนี้แม่ชิมดู อ่าชิมดูชิมดูแม่ผม ของเราไม่กินไม่รู้ไม่ไม่ซื้อไม่เป็นไรแม่ชิมดูน้ำจิ้มตรงนั้นแม่ เลยบอก
นี่ครั้งแรก
กล่องละร้อย
ตูดเป็ด
เต็มกล่อง ไม่เอาใช่ไหม
น้ำจิ้มยังไม่พูดถึง ขอพูดถึงตูดเป็ดก่อน มีความกรุบกรุบกรอบกรอบ
อะไรนะครับ อ๋อมันเป็นอาทิตการ Dark Valentine
เนื้อไม่แห้ง
ก็เลยเป็นเมนูนะดาบทองแม่เหมือนเหมือนในข่าวอ่ะ
อร่อย ต้องมาลองเอสิบห้าบูธพี่แอนนะจ๊ะ
อาจารย์แมนที่เขาลงนะดาบทองแม่แค่รอแค่นั้น